อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
5 ดาวรุ่งที่น่าจับตาในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-24 เดือนสิงหามาพร้อมกับความมันในวาระเปิดม่านพรีเมียร์ลีกซึ่งนอกจากแข้งดังทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ ยังมีกลุ่มดาวรุ่งที่ได้รับความสนใจว่าจะแจ้งเกิดขึ้นมาตามรอยเอแวน เฟอร์กูสัน ริโก้ ลูอิส หรืออเลฮันโด กานาโช ว่าแล้ว BBC สื่อชั้นนำเกาะอังกฤษเลยจัดอันดับ 5 ดาวรุ่งน่าจับตาในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้ามีใครบ้างเชิญติดตาม เจมส์ แทฟฟอร์ดจากเบอร์สลีย์ ว่าที่มือหนึ่งทีมชาติอังกฤษคนต่อไปในชื่อสกุลแฝงตลกร้ายเพราะแทฟฟอร์ดเป็นทำเลที่ตั้งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เจ้าตัวเป็นเด็กปั้นฝั่งแมนซิตี้ซะอย่างนั้น มือกาวัย 20 ลงเฝ้าเสาครบทุกนัดให้กับทีมชาติอังกฤษชุด U21 ชุดแชมป์ยุโรปโดยไม่เสียประตูเลย อีกทั้งยังเซฟจุดโทษสำคัญในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนัดชิงที่เอาชนะสเปน 1-0 ได้อีกด้วย คุณงามความชอบดังกล่าวส่งผลให้แทฟฟอร์ดได้ย้ายสู่เบอร์สลีย์แย่งชิงตัวจริงกับอาริยาเนต มูริตอดีตโกเรือใบอีกรายผู้เป็นมือหนึ่งพาทีมเดอะคาเรตคว้าแชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพคืนตั๋วสู่ลีกสูงสุดภายในปีเดียว คอบบี้ ไมนูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กองกลางลูกหม้อของแมนยูเป็นที่รู้จักตั้งแต่ซีซั่นก่อนสร้างชื่อขึ้นมาจากฟอร์มอันโดดเด่นใน 4 เกมที่ลงสนามในช่วงปรีซีซั่น เจ้าหนูไมนูเป็นโฮลดิ้งมิดฟิลด์สายพันธุ์ใหม่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและเชิงแท็กติกเกินวัย 18 ประเดิมชุดใหญ่ไปแล้วในเกมพรีเมียร์ลีกที่พบกับเลสเตอร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ จึงเชื่อว่าเอริก เทนฮากน่าจะเก็บเขาไว้ใช้งานมากกว่าปล่อยยืมตัวแม้ต้องใช้เวลาสักระยะเพื่อรักษาการบาดเจ็บข้อเท้า จากแมตช์อุ่นเครื่องเรอัลมาดริดที่อเมริกาก็ตาม คาเมรอน อาร์เชอร์จากแอสตันวิลล่า หัวหอกดาวรุ่งจากถิ่นวิลล่าพาร์คได้รับการจับตามองว่าจะเป็นฝันร้ายหน้าใหม่สำหรับบรรดาแนวรับในเวทีพรีเมียร์ลีกด้วยสกิลครบเครื่องทั้งสปีด control และการจบสกอร์ เอาเข้าจริงอาร์เชอร์วัย 21 ทำผลงานเตะตามมาแต่ฤดูกาลก่อนภายใต้สัญญายืมตัวกับมิดเดิลสโบรยิงไป 11 ประตูในศึกพรีเมียร์ลีก 20 นัด พ่วงด้วยตั๋วเพย์ออฟเลื่อนชั้น ก่อนต่อยอดเบิกร่องให้กับทีมสิงโตน้อยบนเส้นทางแชมป์ยุโรปสดๆร้อนๆแน่นอนโอลิวัสกินคือเสาหลักในแดนหน้าของวิลล่ายุคนี้แต่ถ้าพูดถึงอนาคตย่อมนึกถึงอาร์เชอร์คาดว่าจะได้โอกาสต่อจากอูเนเอเมรี่มากขึ้นกว่า 8 นัดในฐานะตัวสำรองล้วนๆเมื่อซีซั่นที่แล้ว เจมส์แม็กอาร์ตี้จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่ใช่งานง่ายแน่ๆกับการก้าวมาติดทีมที่เพิ่งผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์เป็นรายที่ 2 ในประวัติศาสตร์แดนลูกหนังเมืองผู้ดี แต่ดูเหมือนว่าแม็กอาร์ตี้วัย 20 มีโอกาสจะทำได้เช่นนั้น มิดฟิลด์ลูกหม้อผู้ลืมตาดูโลกที่ซอลฟอร์ดและแวกใกล้ๆรั้วปีศาจแดง ฝากผลงานชิ้นโบแดงยิง 9 ประตูใน 37 นัด ภายใต้สัญญาเช่า ช่วยให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีก ก่อนปล่อยของในช่วงปรีซีซั่นยิงประตูชัยดับไบเยิร์นมิวนิกที่ญี่ปุ่น ยี่ห้อแมนซิตี้ไม่เคยขาดแคลนกองกลางเวิลด์คลาสทั้งเควินเดอบรอยน์ เบร์นาร์โดซิลวา รวมไปถึงฟิลโฟเดน รุ่นพี่ร่วมอะคาเดมี่ผู้สร้างแรงบันดาลใจกลายเป็นตัวหลักในทีมของเป๊ปกัวเดียโอล่า ไซมอน อดินกราจากไบรตัน ไบรตันขึ้นแท่งอันดับหนึ่งในทีมนักปั้นเรียบร้อย นอกเหนือจากแข้งต่างแดน ที่ยังมีไอแวนเฟอร์กูสันหัวหอกไอริชวัย 18 และฮูริโอ เอนซิโซ ดาวรุ่งทีมชาติปารากวัยอายุแค่ 19 ก้าวขึ้นมาเป็นขาประจำชุดใหญ่เมื่อซีซั่นที่แล้ว ล่าสุดอดินกราปีกไอวอรี่โคสต์มีแววเป็นดาวเด่นดวงใหม่ ด้วยผลงาน 15 ประตู 15 แอสซิสต์จาก 51 เกมรวมทุกรายการ ภายใต้สัญญายืมตัวกับอูนิองแซลซูเวสพันธมิตรลูกหนังของทีมเดอะซีเกิลหลังดึงตัวมาจากนอร์เชลันในเดนมาร์กเมื่อฤดูร้อนปี 2022 ถึงจุดนี้ตัวรุกวัย 21 ยังไม่ได้ลงสนามอย่างเป็นทางการให้กับไบรตัน แต่ก็ฉายแววให้เห็นแล้วจาก 2 ประตูตุงตะข่ายเบรนท์ฟอร์ดในรายการพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่อเมริกา เจอร์เกนคล็อปเชื่อมีแค่เรือหวังแชมป์ลีกได้อย่างแท้จริง เจอร์เกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลเชื่อว่าแมนซิตี้เป็นทีมที่สามารถตั้งเป้าในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่ได้อย่างจริงจัง หงส์แดงมีฤดูกาลที่น่าผิดหวังในซีซั่นที่แล้ว พวกเขาจบอันดับ 5 ในลีก และล้มเหลวในการคว้าแชมป์รายการใหญ่ ตอนนี้คล็อปดูเหมือนว่าจะลดความหวังลงก่อน 2 สัปดาห์ที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้น ไม่มีใครนอกจากแมนซิตี้ที่มีเป้าหมายแท้จริงในการคว้าแชมป์อีกครั้งในปีนี้ ทุกทีมต่อสู้เพื่อไปแชมเปี้ยนส์ลีกและนั่นคือสิ่งที่เราจะทำอยู่เช่นกัน ยิ่งคุณผ่านไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้เร็วเท่าไหร่ คุณก็จะอยู่ในอันดับที่สูงขึ้นในตาราง หากคุณอยู่ในอันดับ 2 และอยู่ในระยะห่างจากอันดับ 1 คุณก็จะมีโอกาส ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครบ้าง เราต้องการคะแนนและต้องการแต้มมากมาย สโมสรอย่างลิเวอร์พูลต้องการประสบความสำเร็จ ไม่อย่างนั้นสโมสรจะต้องหาทางออกที่แตกต่าง สำหรับเรามันไม่เกี่ยวกับเรื่องคว้าแชมป์ลีก มันเกี่ยวกับบาเยิร์น ดาร์มสตัดท์และก็เชลซี นี่คือเกมที่ผมกำลังนึกถึง สิ่งสำคัญพอๆกับการรวบรวมผู้เล่นดีที่สุด คือการสร้างบรรยากาศและจิตวิญญาณ และความปรารถนาร่วมกันที่เราสามารถใช้เป็นพื้นฐานในการสร้างฤดูกาลที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้าเราทำอย่างนั้น เราก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ดี รอยฮอดสันผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซกระตุ้นฝ่ายบริหารให้จริงจังในการรักษาศักยภาพของความแข็งแกร่งขุมกำลังให้มากกว่านี้ อย่างกรณีไมเคิลโอริเซ่ที่โดนแมนซิตี้เทียวไร้เทียวคือ หากทำได้ก็อยากให้เก็บเอาไว้ แมนซิตี้ต้องการตัวแทนของริยาดมาเรสในตำแหน่งปีกขวา จึงหมายตาโอริเซ่สนนราคา 39 ล้านปอนด์ แน่นอนฮอดสันไม่อยากเสียเด็กคนนี้ไป เพราะนี่คือเสาหลักให้ทีมรอดตกชั้นเมื่อซีซั่นก่อน และจะเสียปีกตัวฟรีอย่างวิลฟรีดซาฮาแบบฟรีเอเย่นไปแล้วหนึ่งราย ดังนั้นหากอลิเซ่ถูกดูดไปอีก บอร์ดก็ต้องหาตัวแทนให้สมน้ำสมเนื้อมาเติม และมี2ผู้เล่นปีกที่แสนจะโดดเด่น ซึ่งน่าจะอยู่ในระดับเกือบดีที่สุดของลีก ไมเคิลโอริเซ่ทางขวา วิลฟรีดซาฮาทางซ้าย แต่ตอนนี้เราไม่มีวิลฟรีดอีกต่อไป แม้กระทั่งอนาคตของไมเคิลก็ไม่แน่นอน เพราะมีหลายสโมสรมาต่อแย่เขา ที่เราทำได้คือลงมือสู้เพื่อให้แน่นอนว่าหมอนั่นจะอยู่ด้วยกันต่อไป ตลาดขาเข้าหน้าร้อน 2023 พาเลซเพิ่งจะคว้าเจฟเฟอร์สันเลอมากองกลางจากบอลทมัสมาแค่คนเดียว เคนขอยุติเรื่องย้ายหากเป็นตัวจริงเกมเปิดซีซั่น แฮร์รี่เคนพร้อมปักหลักกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่อไปในซีซั่นหน้า หากการย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกเกิดขึ้นไม่ทันเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก อีฟนิ่งสแตนดาร์ดสื่ออังกฤษรายงานว่าเคนจะเปลี่ยนแผนการเรื่องอนาคตของตัวเอง หากไม่สามารถย้ายไปบาเยิร์นมิวนิก ได้ทันก่อนเกมแรกของฤดูกาล หากตัวเองได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ 13 สิงหานี้ เคนปรารถนาจะย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกก็จริง แต่การหาข้อตกลงเรื่องค่าตัวกับสเปอร์เป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะเดนิเอล เลวีประธานสโมสร ยืนยันว่าค่าตัวจะต้องแตะหลัก 100 ล้านปอนด์ แม้บาเยิร์นจะพยายามขยับข้อเสนอขึ้นไปเป็น 90 ล้านปอนด์แต่ก็ยังไม่ง่าย ในทางกลับกันหากบาเยิร์นไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับสเปอร์ได้จนถึงวันที่ 13 สิงหา และเคนได้ลงตัวจริงในเกมเปิดซีซั่นใหม่กับเบรนท์ฟอร์ด แฮร์รี่เคนก็พร้อมจะลงเล่นกับไก่เดือยทองไปตลอดฤดูกาลนี้ แม้ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์จะเปิดทำการไปจนถึงวันศุกร์ที่ 1 กันยา และสเปอร์ไม่ได้กำหนดเส้นตายใดๆในการย้ายทีมของเคน แต่แฮร์รี่เคนรู้สึกเป็นเรื่องไม่ยุติธรรมสำหรับผู้จัดการทีม หากต้องการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นอย่างกระทันหัน เมื่อตอนซีซั่นได้เริ่มต้นไปแล้ว ยูเว่เชลซียังไม่ใกล้ตกลงส่วนต่างวลาโฮวิชลูกากู ยูเวนตุสและเชลซียังไม่เข้าใกล้การบรรลุข้อตกลงส่วนตัวในการแลกดูซานวลาโฮวิชกับโรเมลูลูกากูในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ กาซเซต้าเดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงาน การเจรจาระหว่างยูเวนตุสกับเชลซีเรื่องการสลับตัวศูนย์หน้าวลาโฮวิชและลูกากูยังดำเนินต่อไป แม้ตอนนี้ยังมีความแตกต่างกันอยู่มาก ในส่วนต่างค่าตัวของนักเตะทั้งคู่ ก่อนหน้านี้ยูเวนตุสพร้อมรับฟังข้อเสนอสำหรับวลาโฮวิชที่ 80 ล้านยูโร ใกล้เคียงกับตอนที่ซื้อมาจากฟิออเรนติน่าเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 ขณะที่เชลซีเริ่มหนักใจกับการขายขาดลูกากูที่เป็นไปอย่างยากลำบาก แม้ลดความต้องการลงมาเหลือ 40 ล้านยูโรแล้วก็ตาม การเจรจาสลับวลาโฮวิชกับลูกากูจึงเกิดขึ้น โดยยูเวนตุสต้องการให้เชลซีจ่ายเงินส่วนต่าง 40 ล้านยูโร แต่เป็นปัญหาสำคัญ ในการหารือคือ สโมสรดังแห่งกรุงลอนดอนต้องการจ่ายที่ 20 ล้านยูโรในข้อตกลงครั้งนี้ กาซต้ารายงานว่าเชลซีไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ แต่เชื่อว่าตัวเลขสุดท้ายน่าจะอยู่ที่ 20 ล้านยูโร บวกกับ add-on อีกจำนวนหนึ่ง และพร้อมส่งลูกากูไปสลับกับวลาโฮวิช แม้ยังมีความแตกต่างอยู่มาก แต่การเจรจายังคงดำเนินต่อไป พร้อมความหวังว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้ภายในเดือนสิงหาคมนี้